และที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่นี้นะครับจะเป็นคู่แรกของการถ่ายทอดสดครับไฟแดงนี่ที่หันหลังให้ท่านผู้ชมนี่ก็คือเพชรเอราวัณเพชรเจริญวิทย์นะครับผู้ชกของเขาฝ่ายน้ำเงินคือกุหลาบขาวส.บุญยลักษณ์เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์
อ่ะไม่แน่นะครับอะไรก็เป็นไปได้ครับแม้ว่าฟอร์มในช่วงระยะหลังเพชรเอราวัณนี่จะแหมพลาดโดนน็อกบ่อย อ้าวถีบไว้ก่อนครับทางด้านกุหลาบขาวเอาละครับอ้าวโอ้โหเตะก้านคอครับเอาบวกกันอ่าหมัดไปเอาเอาจังหวะนี้จังหวะนี้แม่ทำท่าครับโอ้โหทิ้งตัวเลยครับ
โอ้โหอ่ะแต่อุ้ยแตกด้วยครับโอ้โห นี่ครับอือหือยกสองมาเหลืออีกประมาณยี่สิบวิอ่ะอาจารย์ละพินบอกว่ามามามาตอนนี้ต้องประคองตัวก่อนครับไฟแดงเพชรเอราวัณโอ้โหเดี๋ยวต้องแก้เกมครับแต่กุหลาบขาวกุหลาบขาววินาทีทองมาโอ้โหนี่ครับย้ำเข้าไปย้ำเข้าไป โอ้โหนายว่ายกนี้ น่าจะผ่านได้ครับปลายยกแล้วปลายยกสอง โอ้โหนี่ครับเกมมันเดือดอ่ะมาเสียหลัก นี่ครับมาแต่ว่าตามกติกาครับมาหล่นลงไปก่อนที่ระฆังจะดังนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ละพิน สับมือแล้วก็นี่ครับหมดยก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 ครับหมดยกที่สองสองสี่ขอบคุณสุกายะนะครับสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์หรือว่าที่ไลน์แอททีวีเก้าเก้าเก้าขอขอบพระคุณครับ
โดนเข้าไปนี่ออกอาการไม่ดีนะครับโอ้หล่นจนได้นะครับเอาเลยครับกรรมการต้องนับอีกนะครับดูว่าไหวไม่ไหวนะครับยกนี้กุหลาบขาวเองพยายามจะเร่งเกมเหมือนกัน แต่อย่างที่บอกนะครับเพชรเอราวัณก็มีหมัดที่คอยบวกอยู่อ่ะเอาอีกแล้วครับโดนอีกแล้วนะครับชุดนี้ไหวไม่ไหวนะครับมาหนักๆทั้งนั้นครับ
อ่าสามนับเข้าไปแล้วครับไม่ต้องไปพูดถึงคะแนนครับต้องวัดดวงด้วยการบวกแล้วครับเพชรเอราวัณอ่ากุหลาบขาวได้สามนับจะผ่อนเกมหรือว่าจะเช็คบิลเลยครับ แต่ว่าเบียดปะทะไปแล้วเห็นชัดเลยนะครับว่าความหนักนี่มันอยู่ที่กุหลาบขาวอะครับพี่บอล
ครับมาแล้วลูกแม่นด้วยนะคุณออสดูมากุหลาบขาวดูแม่นกว่าโอ้โหไฟแดงนี่แม่อาวุธวืดวาดวืดวาดเพชรเอราวัณแม่แต่ว่าไม่แน่ครับไม่แน่ประเภทใจถึงใจถึงบวกโอ้โหตอนนี้มาแต่ว่า เอฟ ซี แฟนๆของฝ่ายน้ำเงินบอกไม่ต้องแลกไม่ต้องบวกไม่ต้องแลกไม่ต้องบวกครับ
โอ้จังหวะบวกศอกบวกหมัดก็ยังน่ากลัวนะครับเพชรเอราวัณเอาละครับยังประมาทไม่ได้นะครับกุหลาบขาว ขยับเข้าไปนี่นะครับศอกโอ้ทิ้งทั้งตัวเหมือนกัน นะต้อง วิถีทางสุดท้ายแล้วนะครับต้องหมัดต้องศอกแล้วนะครับเพชรเอราวัณ เดินขยับเข้าไป กุหลาบขาวก็ออกมาผ่อนเกมนิดนึงนะครับตอนนี้
ถือว่าใจสู้ครับเพชรเอราวัณอ่ะบวกเข้าไปครับบวกเข้าไปครับเราเห็นกุหลาบขาวนี่ ได้จังหวะนับถึงสามครั้งแต่ว่าเรายังไม่เห็นกุหลาบขาวโดนบ้างนะครับอ่ะโดนของเพชรเอราวัณแล้วจะเป็นยังไงตอนนี้เอาดักดักบวกศอกแล้วครับเอามามามาบวกวัดดวงแล้วครับไม่ต้องไปคิดถึงคะแนนแล้วครับต้องบวกอย่างเดียว
นี่ มาศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเราครับไม่เหมือนฟุตบอลครับฟุตบอลมาตามหลังเยอะนี่ต้องไล่มาทีละทีละลูกเอาแต่ว่าโอ้โบกมือเลยครับอาจารย์ละพินสอบเหล็กก็เพื่อเป็นการเซฟนักมวยแล้วครับเพราะว่ามาใจแกสู้ครับโอ้โหแต่ว่าโดนไปเยอะครับ และที่สำคัญโอ้โหบาดแผลนี่ค่อนข้างลึกเลยทีเดียวอ่ะ ผู้ชนะของเรานะครับฝ่ายน้ำเงินครับกุหลาบขาวส.บุญยลักษณ์นะครับเอาชนะน็อกไปในยกที่สามนี่ดูครับโอ้โหแต่ว่าคุณหมอก็เข้าไปดูแลอาการของฝ่ายแดงแล้วครับ อ่า เดี๋ยวดูครับว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับมาโดนไปถึงสามนับนับแรกโอ้โหศอกครับมาศอกแล้วก็เอียงเอียงเอียงแล้วก็ตามเข้าไปมาย้ำไปอีก อือหือ จังหวะจะบวกกันแหละครับ แต่ว่าเป็นน้ำเงินกุหลาบขาวแม่นกว่าครับ โอ้ดูอ่ะนี่ครับนี่เป็นช็อตนับในนับที่สองนะครับโอ้โหดูมาแกพยายามสู้บวก พยายามมากัดฟันบวกเลยครับโอ้โหแต่ว่าศอกของกุหลาบขาวถึงก่อน อาจารย์ละพินเลยต้องนับที่สองไปครับมาแล้วนี่ดูนับที่สามครับโอ้โหแต่ว่าหัวจิตหัวใจนี่สู้เหลือเกินครับไฟแดงเพชรเอราวัณนี่ครับปั้งโอ้โหโดนเต็มมากครับแต่ว่าลุกสู้ โอ้โหแล้วเดี๋ยวดูครับนี่ครับแหมลูกจบ ไม่ไหวครับ ขอบพระคุณด้วยพี่ผู้กำกับสุดหล่อของเราพี่ต่อศักดิ์ปุษปาคมครับนี่คัดช็อตแบบนี้ครับดูชัดๆกันไปเลยครับ ขอบคุณทีมงาน True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ด้วยครับ